แล้ววันนี้สีจิ้นผิงแล้วแม่งฉีกหน้า ฉีกหน้า <coughs> ไออันวาอิบราฮิมกลางกลางเวทีใหญ่นะครับที่ประชุมอาเซียนซัมมิต มึงคิดดูดิ นะแม่งไม่จับมือเลยแม่งไปมึงไปต่อท้ายแถว <laughs> ไปต่อท้ายแถวถ้าเฮียอย่าทะลึ่งก็กู นะครับอี้หลงแม่งบอกเลยเฮ้ยมึงไปมึงห้ามจับมือ คุณคิดดูดิจีนแม่งโกรธขนาดไหน นะครับและที่สำคัญบนเวทีโลกนี่นะฮะบนบนเวทีอาเซียนซัมมิตคือเป็นการประชุมสุดยอดผู้ผู้นำอาเซียนทั้งหลายเนี่ย ไอ้เหี้ยสีจิ้นผิงแม่งชมไทยอีกแล้ว ชื่นชมไทยอีกแล้วชมเวียดนามอีกแล้ว นี่แม่งสงสัยสะพานมิตรภาพไทยเวียดนามคงจะเกิดขึ้นมึงพี่ยุทธนาขอบคุณมากนะครับนะครับสำหรับสติ๊กเกอร์นะฮะ พี่ต้นส้มหวัดดีนะครับเดี๋ยวกูเติมแก๊สแป๊บหนึ่งนะ เพราะสิ่งที่สำคัญพลังงานการขับเคลื่อนของกูคือแก๊ส ถ้ากูไม่มีแก๊สกูขับเคลื่อนไม่ได้นะฮะ อันนี้ก็ว่ากันไปฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยใครยังไม่กดไลค์ถ้าเป็นมือถือเคาะหน้าจอสองครั้งรัวๆปึกๆแล้วมันก็จะเร่งขึ้นมาเป็นรูปยกนิ้วขึ้นมาให้ยกนิ้วหัวเปี้ยโป้งขึ้นนะไม่ใช่ลงนะขึ้น นะครับแล้วก็ฝากแชร์ไป ไปหาพรรคพวกเพื่อนฝูงเราไปให้พี่น้องเรานะครับโดยเฉพาะยิ่งเจ๊หงของเราพรรคพวกเยอะก็แชร์ออกไป นะครับอย่าไปรอช้าน
ายอันวาอิบราฮิมทนไม่ได้ที่คนไทยนะครับพยายามที่จะมาประท้วงหน้าสถานทูต อันวาอิบราฮิมแถลงข่าวในขณะเดียวกันที่ไปประชุมอะไรครับอาเซียนซัมมิตผู้นำสุดยอดอาเซียน นายอันวาอิบราฮิมแถลงข่าวลักษณะเชิงน้อยใจ บอกมึงประท้วงก็ประท้วงไป ไปประท้วงหน้าสถานทูตอยากจะทำอะไรก็ทำไปขอบคุณพี่อาร์มนะครับ อยากจะทำอะไรก็ทำไป แต่ไม่ใช่มาด่ากูอย่างนี้ อันวาหนมนะ รับไม่ได้เลย นะครับรับไม่ได้เลยอันวาหนมนะเนี่ยนะครับเนี่ยนะครับแล้วอะไรอีกอะ เอ่อเด็กข้างไข่จ่าทำอย่างเงี้ย รับไม่ได้เลย ประท้วงก็ประท้วงได้แต่อย่าด่ากูอย่างนี้กูรับไม่ไหว จริงไหม เอออันวาถั่วเหลืองอย่างเงี้ย ถ้าบอกถั่วดำยังจะพอไหวอยู่เนี่ยบอกถั่วเหลืองก็ชักออกมาเขาก็รู้ทันทีว่าติดขี้ จริงไหมครับ แล้วก็บอกว่าทั้งหมดทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงคนไทยพยายามใส่ร้ายเขา อยากจะฝากบอกนายอันวามันไม่ใช่แค่คนไทย แต่คนของมึงที่ประท้วงไล่มึงทุกวันนี้ก็เหมือนกัน ยิ่งคนมาเลเซียยิ่งรู้ข่าวว่าอันวาเคยติดคุกเพราะทุจริตต่อหน้าที่ แล้วไปติดคุกกับการตุ๋ยตูดอย่างเงี้ยหลอยหลังชอบเป็นผู้อยู่เบื้องหลังชอบอยู่ข้างหลังเงี้ย คนมาเลเซียเขารู้ดี ข่าวที่ออกมาเนี่ยเกิดจากฝั่งมาเลทั้งนั้นเขาบอกว่ามาเลด่าไม่แสบเท่าเหมือนไทยฝากคนไทยด่าหน่อยได้ไหม ไทยบอกสบายเลยเอามาเยอะๆ <coughs> จริงไหมครับ มึงบอกมึงไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องเขมรมึงไม่รู้เรื่องเขมรกูถามอย่างหนึ่งว่า แล้วมึงไปเกี่ยวข้องเรื่องบ่อนกลางกรุงพนมเปญหรือเปล่าแล้วใครล่ะที่ไปต่ออายุ จากเจ็ดสิบปีขอขยายเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบปีใครถ้าไม่ใช่มึง มึงมีผลประโยชน์ร่วมกันอันวาไอ้เหี้ย ไม่งั้นมึงไม่โดนฟิลิปปินส์ด่าหรอกอินโดนีเซียเนี่ยคู่แค้นกับมึงเขายังเขาถึงขั้นแถลงข่าวด่ามึงเลยอะ แล้วมึงเหี้ยไม่เหี้ยนี่นะกูจะไม่บอกอะไรนะ มึงเหี้ยหรือไม่เหี้ยเนี่ยนะ วันนี้สีจิ้นผิงเขายังไม่จับมือกับมึงเลย นะอี้หลงเขาเลยไงครับ เขาไล่มึงไปต่อท้ายแถวบอกไม่เกี่ยวไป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 อย่ามายุ่งกับนายกู เสียหมาเลยครับ ประเทศอื่นเขาจับมือกับมหาอำนาจ แล้วเขาได้ภาพไป เขาได้ภาพไป ยกเว้นประเทศเดียวที่ไม่ได้จับมือกับประธานาธิบดีสีก็คือมาเลเซีย แล้วทั้งที่จีนก็ไปลงทุนอยู่ในมาเลเซียเนี่ยก็พอสมควร นะครับ หรือยังไงอะ หรือจะหรือจะไล่จีนออกนอกมาเลเซียเอาไหมกล้าไหมมาเลกล้าไหม มาเลก็ไม่กล้า <laughs> วันนี้มึงเจอพ่อแล้วมึง เป็นไง วันนี้มึงเจอตัวพ่อแล้วไอ้สัตว์ และสีจิ้นผิงไม่ใช่ตัวเล็กๆนะถ้าตบอันวาเข้าบ้องหูเข้าไปทีนึงเนี่ย มีมีเลือดไหลอะกูบอกให้ ตัวสีจิ้นผิงตัวเบลเลอร์เลย ไม่รู้ไปแดกเสาไฟฟ้ามาหรือไงกูไม่แน่ใจ แต่สิ่งหนึ่งที่คนไทยแม่งประทับใจ เดี๋ยวกูเติมแก๊สแป๊บ แต่สิ่งหนึ่งที่คนไทยประทับใจคือสีจิ้นผิงแม่งชมประเทศไทย แม่งชมประเทศไทยเสร็จ ชมประเทศเวียดนาม ประเทศไทยลากสงครามอเมริกาเข้าไปเกี่ยวกับเวียดนาม ประเทศจีนถล่มเวียดนาม <laughs> เขาเรียกว่าแซนด์วิช แต่สีจิ้นผิงเขาชมครับเขาบอกว่าการลงทุนของจีนต่อไปนี้ จะมุ่งเน้น ให้กับสองประเทศนี้เป็นหลักก็คือเวียดนามกับประเทศไทย และก็เสถียรภาพทางการเมืองและประชากรของประเทศไทยและเวียดนามนั้นไม่เคยก่อปัญหาให้กับทางการจีน ไม่เคยก่อปัญหาและไม่ได้แสดงกิริยาก้าวร้าวกับประเทศอื่นๆนั่นหมายความว่าสีจิ้นผิงกำลังยืนยันว่า ปัญหาชายแดนไทยเขมรนั้นเกิดจากเขมร ไม่ได้เกิดจากไทยนี่คือสิ่งที่ คนที่เป็นมหาอำนาจเขาพูดบนเวทีโลกไอ้บนเวทีอาเซียน แล้วบนเวทีนั้นระดับ นายกประธานาธิบดีต้องไปนะฮะ ไม่มีส่งตัวแทนรัฐมนตรีไปไม่มีนายกต้องไปเอง แล้วคุณคิดดูอนุทินปกติก็หน้าบานๆอยู่แล้วเนี่ยวันนี้เป็นกระด้งเหมือนกับผีกระหังเลย หน้านี่บานยิ้มฉ่ำแล้วพอเขาเชียร์ไทยปุ๊บที่อนุทินขึ้นยืนเลยเฮ้ยเฮ้ย you hello เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห good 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 เอาต่อเอาต่อต่ออีกต่ออีกเออเดี๋ยว donate ให้ประเทศจีน นะ <coughs> ครับ เขาบอกว่าประเทศไทยกับประเทศเวียดนามไม่เคยสร้างปัญหา และที่สำคัญ ไม่เคยไปไม่คือพูดง่ายๆว่าไม่เกเรกับประเทศอื่นและเสถียรภาพในสองประเทศนี้เป็นอะไรที่จีนเนี่ย ต่อไปนี้จะมุ่งเน้นในการลงทุนให้กับสองประเทศนี้ให้มาก ก็ผมบอกแล้วไงการลงทุนเราต้องดึงจีนมาเป็นหุ้นส่วนไม่ใช่ไปกู้เงินเขา ถ้าเราดึงจีนมาเป็นหุ้นส่วนในธุรกิจอุตสาหกรรมใหญ่ๆได้สบายเลยประเทศไทยตอนนี้ต่อไปเนี้ย เอออูไอ้นะไอ้โรงสีข้าวก็เตรียมเจ๊งไอ้ที่เคยเอาเปรียบเอารัดเอาเปรียบชาวไร่ชาวนาต่อไปนี้ก็เตรียมเจ๊ง ผมอยากจะให้ชาวไร่ชาวนาแม่งรวมกลุ่มกัน สีข้าวทำเป็นสหกรณ์ข้าวแล้วเอามาขายคนไทยก็จะได้กินข้าวดีๆราคาถูกๆไม่งั้นก็เจอไอ้พวกโรงสีพวกนี้ก็กดขี่ราคากำหนดราคาเหมือนกับราคายางอ่ะ มีคนคุมราคายางในประเทศไทยมีอยู่คนเดียว นะสวัสดี มวลมหาประชาโยมมีอยู่คนเดียวในเจ้าพ่อยางเลย และที่เขาเกลียดทักษิณตอนนั้นเพราะทักษิณไปกระตุกราคายางหล่นลงมา ไปดันให้ราคายางแม่งสูงขึ้น พอราคายางสูงขึ้นไอ้ที่กูซื้อซื้อไปเนี่ยเป็นไงอ่ะก็ตายหาดิขายไม่ออกอ่ะกูกูจะไปขายยังไงล่ะทีเนี้ย เพราะราคายางกับราคาข้าวเนี่ยหรือเอาจำไว้เลยนะสินค้าส่งออกทุกประเภทมันเป็นการซื้อขายล่วงหน้าเป็นตลาดซื้อขายล่วงหน้าทั้งนั้น มันไม่ได้ซื้อมาขายไปสั่งวันนี้พรุ่งนี้ส่ง แต่มันสั่งวันนี้แม่งอาจจะกลางปีส่งหรือปีหน้าส่ง ค่าเงินแม่งขยับไปขยับมาขยับไปขยับมาอยู่อย่างเงี้ย ไอ้คนที่แม่งไปกดขี่ราคายางของพี่น้องชาวชาวเกษตรกร สวนยางก็เป็นไงก็เจ๊งชิบหายเนี่ยไอ้สวัสดีมวลมหาประชาโยมก็พากันเจ๊งระเนระนาดเลย นี่คือสิ่งที่ทักษิณก็ทำเอาไว้อันนี้ก็เป็นเรื่องดีเป็นเรื่องดีที่ต้องชมคุณทักษิณ นะครับพอตอนหลังลุงตู่มาแม่งเหลือกิโลละเท่าไหร่ว่าเจ็ดบาทแปดบาทไอ้เหี้ยแถมก็เจ็ดแปดบาทนี่คนขายต้องหิ้วกระทิงแดงไปแถมเขาด้วยนะ ผูกคอตายกันเป็นแถวเลยลุงตู่กูไปทำเสียหมดเลย จริงไหมครับพอสิ้นยุคทักษิณมายุคยิ่งลักษณ์ราคาก็ตกลงแต่หล่นลงมาชาวสวนยางเขาก็อยู่ได้เขาบอกสบายสบาย ไข่ใบละห้าบาทฟองละห้าบาทก็ซื้อกินได้เพราะราคายางมันตั้งเก้าสิบกว่าบาท แปดสิบกว่าบาทหล่นลงมาเหลือเจ็ดสิบกว่าบาท เออประมาณนี้พอมาถึงลุงตู่กูแม่งเหลือเท่าไหร่แปดสิบบาทสิบเอ็ดบาท สุดท้ายหล่นล่วงลงมาถึงอะไรเจ็ดบาทห้าบาทเนี่ยเขาก็ตายห่ากันหมดจริงไหมต้นทุนแม่งทะลุไปแล้วไอ้เหี้ย ก็นั่นคือผลงานที่คุณทักษิณเขาสร้างเอาไว้เราก็ต้องชม ว่าเขา เขาก็ช่วยให้ราคายางมันสูงขึ้นไม่ใช่เราเราจะไปสักแต่ว่าเขาอย่างเดียวไม่ได้หรอกอะไรที่เขาทำดีเราก็ต้องเอามาชื่นชม แล้วก็เอามายกตัวอย่างให้กับนักการเมืองคนรุ่นหลังแม่งดูว่าเนี่ยราคายางบ้านเราต้องขนาดเนี้ยมันถึงจะไปกันรอดและที่สำคัญคุณสจีเนี่ยไปขายข้าวมาเนี่ยทุกประเทศที่คุณสจีไปเยี่ยมเนี่ยนะครับขายได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นแคนาดาไม่ว่าจะเป็นเกาหลีใต้ขายเกลี้ยงจนกระทั่งวันนี้สื่ออินเดียเขารายงานมานะครับ วันนี้สื่ออินเดียได้รายงานมาว่าให้จับตามองประเทศไทยให้ดี เพราะไทยแม่งกำลังอะไรฮะ กำลังจะลุดหน้าในเรื่องของการค้า อินเดียก็มีข้าวเราก็เคยเราก็ส่งข้าวให้อินเดีย นะครับข้าวอินเดียเล็บเหมือนกับตัวหนอนนะยาวๆน่ากินน่ากลัวชิบหายเลยเหี้ยแดกไม่รู้แดกอร่อยเปล่ามันกูไม่เคยกินแต่คนไทยชอบกินนะแต่กูไม่ชอบกูกลัวกูเปิดมาคิดว่าหนอนเต็มหม้อเลยเหี้ยก็ต้องแดกข้าวไทย ฉะนั้นถ้าเราสามารถนะครับ เราสามารถที่จะไปขายข้าวให้พี่น้องชาวมุสลิมที่อยู่ตะวันออกกลางได้สัก สิบยี่สิบประเทศนี่นะ กูบอกให้เลยคนไทยสบายและยิ่งถ้าเกิดเกษตรกรท่านรัฐบาลมีความจริงใจอยากจะช่วยเหลือชาวไร่ชาวนาให้เขายืนด้วยตัวเองได้ ก็ช่วยให้เขาส่งเสริมให้เขาทำสหกรณ์ข้าว ทุ่มงบประมาณมันไม่เท่าไหร่หรอกครับ ไม่เท่าไหร่เลยนะเออนะจังหวัดหนึ่งก็ทุ่มไปเท่าไหร่ฮะ หนึ่งร้อยล้านบาทให้เขาทำสหกรณ์เป็นสหกรณ์ข้าวประจำจังหวัดไอ้พวกที่ทำนาบนหลังชาวนามันจะได้อดตายกันดี ให้มันไปหาอาชีพอื่นทำไม่งั้นชาวไร่ชาวนาก็ยังเป็นขี้ข้าเป็นหนี้ธนาคารอยู่อย่างเงี้ย นะครับทำเพื่อประชาชนสักครั้ง นะทำเพื่อประชาชนสักครั้ง ให้เขาได้ลืมตาอ้าปาก พวกผลไม้ชาวเกษตรกรทั้งหลายเขาก็จะได้ลืมตาอ้าปากตามไปด้วยไม่ใช่วันๆอาจจะกดขี่เขาเหยียบเขาให้จมไอ้คนพวกนี้รวยไม่ได้เพราะถ้าแม่งรวยแล้วนอกจากจะคุมไม่ได้ไม่ว่าเดี๋ยวเจ้าสัวจะเดือดร้อน จริงไหมครับเดี๋ยวเจ้าสัวจะเดือดร้อน ไปส่งเสริมโชห่วยไม่ได้หรอกเดี๋ยวนายทุนจะเดือดร้อน ไล่พวก big house store ใหญ่ๆพวกนี้เขาจะอยู่กันยังไงถ้าโชห่วยมันขายกันเองคนไปซื้อโชห่วยกันเองกินกันเอง จริงไหมครับนักการเมืองไทยมันไม่เคยสนับสนุนให้คนในชาติเนี่ย ลืมตาอ้าปากได้ไม่ว่าจะรัฐบาลไหนก็แล้วแต่ เล่นละครกันทั้งนั้น กูก็จะมาเห็นคุณสจีนี่แหละที่พยายามทำที่พยายามจะทำสร้างผลงาน แล้วผมเชื่อว่าสีจิ้นผิงเองเขาก็ไม่ได้มาซื้อแค่ข้าวเราเพียงเท่านี้ ถ้าเราคุยกับคุณสจีดีๆแล้วให้ไปคุยกับจีนว่าอย่าปลอมได้ไหมทุเรียนเนี่ย มะม่วงเงี้ยอย่าปลอมได้ไหมทุเรียนอย่าปลอมได้ไหม มังคุดนี่อย่าปลอมได้ไหมเดี๋ยวเราส่งให้ในราคาถูก รัฐบาลเหมาซื้อจากเกษตรกรมาสมมติทุเรียนนะเราเหมาซื้อจากเกษตรกรมาเนี่ยเหมามาในราคาโลละหนึ่งร้อยบาท เราขายให้จีนเนี่ยโลละหนึ่งร้อยยี่สิบก็ได้ จีนจะเอาแปรแปรรูปแล้วเอากลับมาขายในเมืองไทยเพื่อเอากำไรก็เรื่องของจีน แต่จีนจะต้องไม่ปลอมจะต้องไม่ไปเลียนแบบ เราขายได้ในวอลลุ่มที่มันสูง และอีกหน่อยเกษตรกรไทยอาจจะต้องไม่ต้องเดินทาง จ้างรถกระบะเล่ไปขาย รัฐบาลจะมีอะไรครับมีจุดรับซื้อส่วนกลางก็ไปขายที่จังหวัด ศูนย์รับซื้ออะไรครับข้าวสารไทยศูนย์รับซื้อผลไม้ไทยประจำจังหวัด มันทำได้ครับ หรือถ้าก็ทำอะไรฮะตลาดสหกรณ์สหกรณ์ข้าวสหกรณ์ทุเรียนสหกรณ์มันสำปะหลังเอ๊ะมันสำปะหลังราคาถูกแล้วเราจะทำยังไงให้มันมีราคาขึ้นมาจะไปแปรรูปทำอะไรดี เราต้องให้ความรู้ทางเทคโนโลยีกับเกษตรกรเขาถึงจะยืนได้ไม่เป็นภาระของอะไรฮะ ของประเทศวันนี้พวกเขาเหล่านั้นแม่งถูกกดถูกเหยียบจนเป็นภาระของประเทศ จริงไหมครับ เราอยากจะเห็นนักการเมืองเหมือนนักการเมืองสิงคโปร์เหมือนนักการเมืองไต้หวันสิงคโปร์แต่ก่อนน้ำจืดจะแดกสักหยดหนึ่งยังไม่มีมีแต่น้ำทะเล วันนี้นะครับสิงคโปร์ไม่รู้ไปทำเหี้ยอะไรมาไม่รู้แม่งมีสินค้าเป็นของตัวเอง ช็อกโกแลต ไปสั่งซื้อจากฝรั่งเศสไปสั่งซื้อจากอังกฤษแล้วแม่งเอามา packaging ใหม่เป็นของเป็นของสิงคโปร์แล้วแม่งขายได้ในราคาแพงด้วย ทั้งทั้งที่ไปสั่งมาจากฝรั่งเศสจากอังกฤษเนี่ย แล้วเขาก็เสริมสร้างตัวเองจนกระทั่งเขากลายมาเป็นมหาอำนาจ ย่อมย่อมอยู่ในภูมิภาคอาเซียน ประเทศไทยแม่งมีพร้อมทุกอย่างเลยแต่แม่งก็ไงครับเราไปเจอไอ้ผู้นำเฮงซวย ทำตัวเหมือนทาสทั้งทั้งที่เราเลิกทาสกันไปนานแล้วแม่งทำตัวเหมือนทาสยอมอยู่ภายใต้ตีนเขมรแม้กระทั่งวันนี้จะยิงสักแป๊กหนึ่งแม่งยังไม่กล้าจะยิงกันเลยเอาแต่เตรียมพร้อมเตรียมพร้อมเราสู้และแผนการพร้อม แล้วพร้อมทำเหี้ยอะไรพร้อมแล้วไม่ยิง ไหนที่ว่าขาที่เจ็ดขาดแล้วจะเอาเรื่องกันเลยวันนี้ถ้าจะยิงเขมรแล้วบอกอ้างขาที่เจ็ดขาดเนี่ยนะ รับรองเลยมึงโดนกระทืบแน่วันนี้ เขมรแม่งนั่งหัวเราะเดียว <laughs> เสียมโดนกูอีกแล้ว โดนกูไปขางแล้ว ไอ้วันนี้เราไม่รบเว้ย เราจะไม่รบกับเสียมแต่เราจะกวนตีนเสียมไปวางเพิ่ม ไปวางเพิ่มให้แม่งมาเหยียบอีกมึงเชื่อกูให้แม่งขาดขาที่แปดขาที่เก้าขาที่สิบเสียมแม่งก็ไม่กล้ายิงเพราะพอพอวางเสร็จปุ๊บเป็นไงเราก็จะไปร้อง ยู เอ็น เราก็จะไปร้องอาเซียนวางเสร็จก็ร้องเลยวางเสร็จก็ร้องเลยสนใจอะไรแล้ว เสียมไม่กล้าหรอกแต่มันพร้อมแล้วครับท่านมันพร้อมตั้งแต่ชาติที่แล้วแล้ว ไอ้เสียมเนี่ยมันพร้อมตั้งแต่ชาติที่แล้วแล้วจนชาตินี้มันยังไม่ยิงเลยเห็นไหมเอออย่าไปอย่าไปสนใจมัน ก็แม่งเอาแต่ตั้งพร้อมอย่างเดียวแล้วแล้วพร้อมทำอะไร พร้อมขาขาที่แปด พร้อมแล้วครับเขมรสำหรับขาที่แปดเชิญพี่วางกันตามสะดวก พร้อมแล้วครับขาที่เก้าขาที่สิบขาที่สิบเอ็ด สุดท้ายเป็นไงประท้วง จริงไหมครับเออนะราคาคุยอืมน้ำลายมันเยอะวันนี้โดนอีกแล้วแต่ไม่ขาดเห็นไหม แล้วเป็นไง นั่งชักว่าวเงี้ย จริงป่ะอืมนะครับพี่กิติศักดิ์ขอบคุณนะครับสำหรับสติ๊กเกอร์นะฮะ เอโดเนียก็เงียบๆไปนะเดี๋ยวสั่นกระดิ่งเรียกนิดนึง เหลืออีกสองนาทีแล้วพี่น้องกูจะลงแล้ว <laughs> เหลืออีกสองนาทีเดี๋ยวจะลงแล้วนะครับ <coughs> นะครับนักรบ เอ สี่ เห็นไหมพี่วรรณบุตรนะครับวันนีบุตรพรหมนะครับพี่ซับเฮงศินะครับ เออนะผู้นำกลัวเขมรเปิดรายชื่อครับอืมนายพลน้ำลายอืม นะใช่ไหมพี่มนพี่มนทานะครับไปดูบางช่องมันว่าพวกข้างชาติมันปั่นข่าวจะให้ลบชายแดนไม่ซีเรียสขนาดนั้นครับ <laughs> ก็ปล่อยเขาไปเถอะ <coughs> นะครับปล่อยเข้าไป ก็เป็นความเห็นของเขาอะนะครับเราก็เป็นไงว่ากันของเราเอาแล้วแก๊สกูไปไหนวะ เอาเอาแก๊สกูอยู่นี่นะครับนักการเมืองไทยไม่อายบ้างถ้าไม่ได้ฟังป๋าหนุ่ยนะครับ ไม่มาฟังกูหรอกนักการเมืองอะนะครับฟังมันบอกเสียเวลา นะอืมนะ เออเสียงดังแต่ท่อใช่ฮะ เปลี่ยนท่อมาเสร็จบิดปุ๊บแม่งโล่งเลยเฮีย เข้าใจใช่ไหม บิดหมดปอกปุ๊บท่อแม่งไงรถโล่งเลย แม่งดังแต่เสียงไอสัตว์แรงไม่มีอืม มีผีไหมครับวันนี้ไม่มีครับไม่มีนะฮะ เอ่อพี่ขวัญบอกป๋าครับรับสายอันวาหน่อย โดเนทมาที่สามร้อยเดี๋ยวกูรับสายให้ <laughs> เพราะว่ามันต้องคิดกันสดๆเลยนะมันไม่ไม่มีสลิปนะได้พวกสายโทรเข้าเนี่ย หมาเห่าไม่กัดหมากัดไม่เห่า รีบไปไหนป๋า ก็พรุ่งนี้ต้องทำงานน่ะ เอฟ สิบหก หรือจะสู้ เอ สี่ สู้ไม่ได้ เอ สี่ เหนือกว่าบ้านเราถึงมีโครงการปลูกป่าไงเพราะว่าเดี๋ยวมันจะโตไม่ทัน เพราะเราโค่นต้นไม้ไปทำกระดาษไว้เยอะแยะแล้วมาทุกวันนี้ก็ใช้กันอื้อซ่าเลย ป๋าเสียงสมัครเหมือนมากอะน้องมุกใช่ไหมอืมนะครับนะเออแล้วมีอะไรอีกฮะดาวเต็มบ่าอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยดาวเต็มบ่าแต่ราคาไม่มีโอ้ จริง น้ำลายไปเรื่อยพร้อมแล้วเรามีแผนแล้วเป็นความลับแต่สุดท้ายเป็นไงไม่ลบ ถ้าเป็นทหารเวียดนามขาขาดข้างหนึ่งนะกูบอกให้เลยวันนี้เขมรจมเขี้ยว ถ้าเป็นลาวนะขาขาดข้างหนึ่งนะลาวแม่งใส่ยับเลยจริงๆเพราะลาวกับเวียดนามเขาเป็นสมาชิก ยู เอ็น เหมือนกัน แต่เขาไม่สนใจเลยนะเฮียเขาบอกไม่สน อเมริกาจะมาคุยอเมริกาต้องมาคุยที่ประเทศกูไม่ใช่กูไปคุยกับมึง เราตั้งหากที่เป็นผู้กำหนดชะตาเขมรเรารบชนะ แต่สุดท้ายไปอยู่ใต้ตีนเขมรไปเดินแล้วลื่นยังไงก็ไม่รู้สงสัยนายกเราจะไปเหยียบเปลือกกล้วย แล้วลื่นลงไปอยู่ใต้ตีนเขมรเลยพาประเทศไปอยู่ใต้ตีนซะอย่างนั้น นะครับอืม